นะครับ ไปต่อกันที่ศาสตร์ของกีฬาปันจักสีลัตนะครับถือว่าเป็นหนึ่งกีฬาที่สามารถที่จะออกอาวุธหลากหลายรูปแบบมากเลย
ก็เลย
นะครับก็เลยมันจะมีการตัดสินผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ้าง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสมาคมเองก็มีความชัดเจนครับว่าอยากแก้ปัญหานี้นะครับก็มีการนำตัวเลขค่าสถิติ มาชี้วัดผลงานของผู้ตัดสิน
อ๋อ
คือไม่ได้มีระบบอะไรพิเศษนะแต่เก็บสถิติของผู้ตัดสินในเรื่องของความผิดพลาด
เอาสถิติ ใครผิดพลาดเยอะอาจจะไม่ได้ตัดสิน
ก็เดี๋ยว อาจจะได้พักอะไรแบบนี้
ครับดีครับ
นะครับแต่ว่าเก็บแบบไหนยังไงเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันครับ
ครับ
ในอดีตการตัดสินให้คะแนนปันจักสีลัตหนีไม่พ้นข้อถกเถียงและโต้แย้งจากทีมที่เข้าแข่งขัน สาเหตุเพราะกีฬาชนิดนี้มีการออกอาวุธได้หลากหลายรูปแบบ และมีการปรับกติกาใหม่อยู่ตลอดเวลาทำให้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจกฎอย่างถ่องแท้ สมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยไม่ได้นิ่งนอนใจเดินหน้าแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ เริ่มจากแต่งตั้งอาจารย์ถาวรเอียงอุบล กรรมการบริหารสมาคม และอดีตผู้ตัดสินมวยอาชีพเข้ามารับหน้าที่ประธานประเมินผู้ตัดสินในศึกชิงแชมป์ประเทศไทยที่เพิ่งจบลงไป โดยหลังจบแมตช์ในแต่ละวันจะมีการประชุมและประเมินการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอย่างละเอียด อีกทั้งในอนาคตจะนำค่าสถิติตัวเลขมาชี้วัดผลงานเพื่อพัฒนาผู้ตัดสินอย่างแม่นยำและเป็นระบบต่อไป
ของเรามีทั้งการดึงการทำล้มการใช้มือการใช้เท้านะครับรูปแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงซึ่งรูปแบบแบบนี้ตัดสินยากมากนะครับ เราพยายามทุกอย่างนะครับ ทุกครั้งผู้ตัดสินเราเนี่ยกลับไปประเมินกันทุกวันหลังจากเลิก 4-5 ทุ่มเราถึงตีหนึ่งตีสองเราก็คุยกันว่าลูกนี้เป็นยังไงลูกนี้เป็นยังไงนะครับเราให้ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาดูทุกลูก นะครับแล้วในอนาคตเราก็จะคิดต่อไปว่า ทุกอย่างนะครับตั้งแต่การให้คะแนนตั้งแต่การประเมินด้วยสายตาของแชร์แมน นะครับเราจะพัฒนาให้ออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้ให้ออกมาเป็นตัวค่าสถิติให้ได้ว่าคุณผิดกี่ครั้งใน1แมตช์การแข่งขัน นะครับครั้งนี้คุณทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์จาก 100% นะครับคุณผิดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับกระทั่งคะแนน เราหาค่าเฉลี่ยค่า x bar ครับมาดูว่า x bar กลางของการตัดสินนะครับเช่นคู่นี้ชนะกันด้วยคะแนน30ต่อ24นะครับ x bar กลางของ30นะครับก็จะอยู่ที่10คะแนน x bar กลางของ24ก็อยู่8คะแนน เราก็เอา x bar กลางเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคะแนนของ จูรี่ที่ให้คะแนนแต่ละคน ว่ามันห่างจากตัว x bar กลางเท่าไหร่เราพยายามจะทำทุกวิธีทางในค่าสถิติที่ออกมาให้มันเชื่อถือได้ไม่ใช่จะบอกว่าผู้ตัดสินคนนี้ดีผู้ตัดสินคนนี้เก่งเราไม่ทำเราจะเอาตัวเลขมาจับ นะครับเราจะทำลักษณะนั้นครับเป็นการพัฒนาผู้ตัดสินของเราสู่ระดับอินเตอร์ ครับผม
นี่คือก้าวแรกของการยกระดับมาตรฐานผู้ตัดสินสู่ระดับนานาชาติ กีฬาต่อสู้เช่นปันจักสีลัตมีเวลาตัดสินใจให้คะแนนเพียงแค่เสี้ยววินาที ดังนั้นการสร้างและพัฒนากรรมการสายเลือดใหม่ให้สอดคล้องกับกติกาใหม่ของสหพันธ์ปันจักสีลัตโลก จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาวงการปันจักสีลัตไทยอย่างยั่งยืน ทุกวันนี้สโมสรสมาชิกปลุกปั้นนักกีฬาฝีมือดีขึ้นมามากมาย ทั้งหมดต่างก็คาดหวังถึงชัยชนะและความสำเร็จ ดังนั้นการตัดสินที่มีคุณภาพจะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาไทยไปสู้กับนานาชาติต่อไปในอนาคต นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานครับ